สวัสดีครับ สวัสดี อยู่กับ SIT THE GAME นะครับ เหมือนเดิมเลยจ้า เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำงานฟาร์มกัน ไอเรื่องข้อมูลความรู้ที่ผมจะนำมานำเสนอ ในคลิปนี้เนี่ยก็คือ การทำงานฟาร์มแบบผสมผสาน มันเป็นยังไงครับฟาร์มแบบผสมผสานเนี่ย งานใน Morgan City เนี่ยมันจะมีอยู่ 3 งานที่ สามารถทำงานได้พร้อมกัน เลยนะครับ ก็คือหนึ่งเนี่ยจะมีงาน เลี้ยงไก่ 2งานปลูกองุ่น 3งานปลูกหญ้าเลี้ยงงัว ไอ้3งานเนี้ยที่บอกมาเนี่ยเราสามารถทำได้พร้อมกันเลยนะครับ แต่ว่า เราจะฟาร์มผสมผสานให้มันได้ประสิทธิภาพ ที่สุดเนี่ยก็คือ ผมไปทดลองมาแล้ว เราทำฟาร์มองุ่นพร้อมกับเลี้ยงไก่เนี่ยมันจะดีมาก เปิด GPS ครับ เราจะเริ่มจากงานองุ่นก่อนเลยเลือกงานปลูกองุ่นครับ กดเลือกงานปลูกองุ่นไปเลย ตาม GPS ไปเลยครับไปตามนั้นเลยนะ สำหรับใครที่มีพรีเมียม VIP เสกรถได้รวดเร็วทันใจก็ ดีมากเลยนะครับ สำหรับผู้เล่นที่ไม่มี VIP หรือพรีเมียมก็ทำได้เหมือนกันง่ายเหมือนกันแค่จอดรถให้ถูกที่แค่นั้นเอง เพราะว่าถ้าจอดรถแบบถูกที่เป็นระเบียบเราสามารถไปมาได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายนะ ขั้นตอนสำหรับงานผสมผสาน อันดับแรกเรามาที่งานปลูกองุ่นก่อน เริ่มต้นเนี่ยเราจะเริ่มจากปลูกองุ่นครับ ไป เมื่อมาถึงงานปลูกองุ่นแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือทุกคนเนี่ย ไปที่จุด ทำงานครับเปลี่ยนชุดให้เรียบร้อย เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วให้เรามาหว่านเมล็ดครับ เลือกไปที่ซื้อเมล็ดครับ300 บาท กดซื้อไปเลย เลือกสักแปลงแล้วปลูก จากนั้นให้ไปเอาบัวรดน้ำมาติดมือไว้ แล้วก็ไปกรอกน้ำด้วยอย่าลืมนะว่าไปกรอกน้ำด้วยนะ กรอกน้ำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยให้เราวิ่งกลับไปที่งานเลี้ยงไก่ เปิด GPS ครับเลือกงานเลี้ยงแม่ไก่ แม่ไก่ไข่นะครับ ไป รีบไปเลย ยิ่งเร็วยิ่งดีขั้นตอนไม่ได้ยาก ขนาดนั้น เมื่อเราไปที่งานแม่ไก่เนี่ยให้เราไปซื้ออะไรนะไปสมัครงาน ซื้อหัวอาหาร ซื้อไก่ไปเลี้ยง หลังจากนั้นก็ให้รีบมาที่งานปลูกองุ่น ขั้นตอนก็ดูจากในคลิปได้เลย อาจจะงงเล็กน้อยถ้าไม่เข้าใจ <laughs> หรือไม่เข้าใจกันหรือเปล่าหรือเข้าใจกันไหม แต่ต้องเข้าใจและสอนขนาดนี้แล้ว ถ้าดูคลิปนี้จะเข้าใจนะ เนี่ย ใครอยากหาเส้นทางไหนลองกันดูได้ แต่ถ้าใช้เส้นทางนี้มันจะไวที่สุดละที่ผมใช้งานอยู่ และแนะนำว่าต้องเป็นจักรยานในการเดินทาง มันจะเดินมันจะเดินไม่ใช่เดินมันจะรวดเร็วในการเดินทางนะ จักรยานนี่สำคัญมากรวดเร็วในการเดินทางมากครับ ไปกดสมัครงานเลยครับ สมัครงานเสร็จเนี่ยซื้อแม่ไก่ซื้อหัวอาหารให้เรียบร้อย ปุ๊บ นี่ ก็เป็นการผสมผสานสามารถทำงานได้พร้อมกัน อย่างง่ายดาย โอ้เคล็ดลับที่ผู้เล่นใหม่ไม่น่าจะรู้เลยนะ แล้วก็วางแม่ไก่ลงครับหลังจากนั้นไปที่งานองุ่น เพื่อไปรดน้ำต้นไม้ต้นองุ่นที่เราปลูกเอาไว้ ไปเดินทางกันเลย let's go yeah baby เดินทางเดินทาง นี่แหละครับ อันนี้ที่ผมเอามาแนะนำเนี่ยผมก็เพิ่งนึกได้เหมือนกันนะจริงๆมันสามารถทำได้นานแล้วแล้วผมเพิ่งมีเวลาฟาร์มก็จุกคิดขึ้นมาได้ว่ามีการผสมผสานระหว่างงานต่างๆ3งานในเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งงานปลูกองุ่นกับเลี้ยงไก่นี่มัน เข้ากันอย่างลงตัวเลย อ่ะหลังจากนั้นไปรดน้ำครับ รดน้ำเสร็จทำไงต่อเดี๋ยวบอกกัน หลังจากรดน้ำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บตรงนี้รดให้เลย เราก็ไปเอาตะกร้ามาติดตัวไว้ ติดตัวไว้เลยนะ เสร็จแล้ว เรากลับไปที่งานเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ครับกลับไปเลย ด้วยจักรยาน เพราะว่าเมื่อเรากลับไปที่งานเลี้ยงไก่เสร็จปุ๊บ ไปให้อาหารไก่เสร็จ แล้วกลับมาที่องุ่นเนี่ย องุ่นอาจจะโตได้พอดี ปุ๊บพอเรามาเก็บองุ่นเสร็จเราก็กลับไปเลี้ยงไก่อีกรอบหนึ่งเพื่อไปเก็บไข่ แล้วเก็บไข่เสร็จเราก็ทำวนลูปไปเลยเก็บไข่เสร็จปุ๊บ วางแม่ไก่ ซื้ออาหารไว้ แล้วเราก็มาสมัครงาน องุ่นแล้วก็ปลูกวนกันไปเรื่อยๆงงไหมถ้างงนี่ผมก็ไม่รู้จะอธิบายด้วยวิธีการไหนนะถ้างงเนี่ย อันนี้คือผมหาคำพูดที่คิดว่าน่าจะ เข้าท่าสุดละ อ่ะ มาดูไก่ครับมาดูไก่ ไก่เราอยู่ไหนเอ่ย เราให้อาหารมันนะ ไก่ของเรายังไม่หิวข้าวเดี๋ยวรอหิวข้าวสักครู่นะ หิวหรือยังหิวหรือยังรอสักแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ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 หิวแล้วเราก็ให้อาหารไก่เลย หลังจากนี้น่ะ เราสามารถอันนี้ได้นะ เขาเรียกว่า อาจจะรอไก่ ตอนแรกอะที่ผมทำคลิปอะผมลืมขั้นตอนนิดนึงผมก็เลยนั่งรอไก่ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ไปถึงองุ่นแล้วนะเพราะว่าถ้าเราให้อาหารไข่ไก่เสร็จเนี่ยให้แม่ไก่เสร็จเนี่ย เราก็รีบไปที่องุ่นเลยเพื่อไปเก็บองุ่นที่โตแล้ว เก็บองุ่นโตแล้วเสร็จเราก็รีบมาเก็บไก่ ขั้นตอนอาจจะเยอะนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น ในระหว่างที่ล้อไข่ มันออกไก่ไม่ใช่ไก่ <laughs> ไก่มันออกไข่เนี่ยเราก็มาเก็บองุ่นครับ ปึ๊บนี่องุ่นโตพอดี แนะนำว่าเก็บเสร็จเนี่ยให้เราปลูกใหม่แล้วก็รอรดน้ำต้นไม้เลย พอไปถึงไก่เนี่ย ไข่มันจะเกิดพอดี อย่าลืมสมัครงานก่อนปลูกด้วยนะถ้าเราไม่สมัครงานก่อนปลูกเนี่ย มันจะไม่สามารถวางเมล็ดพันธุ์ได้ วางเลยครับ ปึ๊บเราก็ไปรดน้ำ ตามแบบฉบับเหมือนเดิมเลย แต่ในคลิปเนี่ยผมจะไม่ได้รอรดน้ำนะครับ ผมจะตรงไปที่ไก่เลยเพื่อรอไข่ไก่ พอเก็บไข่ไก่ได้ผมก็จบคลิปเลยแล้วเราก็ทำกันวนไปนะแบบนี้เลยที่ผมสอนทำเนี่ย ทำวนไปกันเลยครับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ผมก็จะกลับไปที่งานเลี้ยงไก่เพื่อรอไข่ ไม่รู้ว่าตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปเนี่ยทุกคนจะเข้าใจขั้นตอนวิธีการทำงานแบบผสมผสานนี้หรือไม่ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ถ้าหากว่าคุณทำเป็นแล้วก็ การทำงานแบบผสมผสานเนี่ยจะทำให้คุณได้ทรัพย์ ที่เยอะขึ้นและได้ของจากการทำงานมาสักสองอย่าง ประมาณสัก10 กว่านาทีเนี่ยจะได้เงิน 2,000 กว่าแล้วก็ได้ไข่ไก่พร้อมกับองุ่นพวงองุ่นเลยก็ได้ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากที่ผมมาสอนนะลองเก็บข้อมูลกันไปทำดูนะอยากไปทำไอ้เลี้ยงงัวพร้อมกับองุ่นก็ได้ อันนี้แล้วแต่ว่าเราอยากใช้ ทางไหน ผมแนะนำว่าให้เอาสองงานนี้แหละเลี้ยงไก่กับปลูกองุ่นนะครับ ผมรอไข่แล้วตัดไปตอนได้ไข่เลยนะ อ่ะนี่ครับเก็บไข่เลย ปั๊บ เก็บเลยนะ โตละโตละ อ๋อเก็บไม่ได้ <laughs> มาเก็บไข่ก็อย่าลืมเปลี่ยนเป็นชุดทำงานของงานเลี้ยงไก่ก่อนนะครับถึงมันจะทำได้ ชึบชึบชึบ นี่เราก็มาเก็บไข่ แล้วก็ได้ไข่กับเงินอีก 1,500 รวมๆแล้วก็น่าจะได้เกือบ 2,000 ถ้าทำผสมผสานกับงานปลูกองุ่นไปด้วย อันนี้สำหรับสายขยันนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ทำวนไปเนี่ยพอผมเอาไข่ไก่เสร็จก็มา เอาไก่ไปวางต่อแล้วก็ซื้อหัวอาหารไว้รอหลังจากนั้นเดี๋ยวก็จะไปรดน้ำที่งานปลูกองุ่น ปึ๊บ นี่แล้วก็จะไปรดน้ำที่งานปลูกองุ่น วิธีการนี้อาจจะยังไม่สมบูรณ์หรือว่าสมบูรณ์แล้วอันนี้ก็ลองไปศึกษากันทำดูนะอันนี้ให้มาดูคร่าวๆว่า งานผสมผสานเนี่ยก็คืองานที่ทำได้พร้อมกันทั้งสองงานหรือ3งานพร้อมกับงาน ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวได้อันนี้ก็ต้องไปลองกันเองแต่ว่าวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดก็คือทำสองงาน ไม่ว่าจะเป็นงานปลูกองุ่น กับงานเลี้ยงงัวหรือว่าจะเป็นงานเลี้ยงงัวกับงานเลี้ยงไก่ก็ได้สองรูปแบบ ลองไปศึกษาวิธีกันดูนะ อันนี้ผมก็กลับมารดน้ำต้นองุ่นที่ปลูกไว้ มันจะงงกันเลยว่านี่ลงคลิปไปทุกคนจะเข้าใจกันหรือเปล่าไม่แน่ใจเลยจริงๆหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับกลับมารดน้ำได้ทันเวลา เอาละครับ SIT THE GAME ขอตัวลาไปก่อน ชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้ามาดูกันด้วยนะจ๊ะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์คอมเมนต์กด Subscribe สำหรับผู้ติดตามใหม่ ไว้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร คลิปหน้าเดี๋ยวคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับการทำอาหารพวกน้ำองุ่น ข้าวไข่เจียวหรือปลากระป๋องต่างๆที่สามารถทำได้ในเซิร์ฟเวอร์เกี่ยวกับอาหารนะครับเอาละคลิปนี้ไปแล้วจ้ะยาหยีเบเบ้